ปันปันแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเล ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคน สำหรับสาวปันปันสุทัศตา โดยเจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิงตอนอายุ สี่ ปี จากการมาเป็นนางแบบโฆษณาหลายรายการ ภายหลังได้รับบทเป็นแนนในภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์ของค่าย จี ที เอช นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดง และภาพยนตร์ดังกล่าว ยังทำให้เธอได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ เก้า จากภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย และด้วยความที่เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี ทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก นอกจากฝีมือการแสดงของเจ้าตัวจะไม่น้อยหน้าใครแล้ว เรื่องรูปร่างหน้าตาและความสวยของสาวปันปันก็ไม่เป็นรองคนอื่นเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็สวยเป๊ะปังไปหมด และพักหลังๆมานี้จะเห็นได้ว่ามักจะออกมาโพสต์ภาพอวดความแซ่บให้แฟนๆได้ร้องว้าวอยู่เป็นประจำ แถมยังสามารถเรียกยอดไลค์และคำชมจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ล่าสุดสาวปันปันทำเอาแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจชิลๆที่ทะเลภูเก็ต ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อม ซึ่งงานนี้สาวปันปันก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปใส่อวดผิวขาวเนียนละมุนสุดๆ โดยเจ้าตัวมาในชุดสีเหลืองสดใสเผยให้เห็นความเซ็กซี่เบาๆ แต่ damage รุนแรงมาก